สวัสดีค่ะ มาเจอกับวิชิตายแล้วนะคะ วันนี้เรามีแนวทางของหวยรัฐบาลมาแบ่งปันกันได้ดูแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปส่องทะเบียนรถของรัฐบาลที่ไปประชุมครม.สัญจรที่ระยองกันด้วยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เรามาเริ่มต้นกันด้วยเลขปลดหนี้ งวดนี้เลขปลดหนี้ให้สามตัวบนมา มีหกสองสี่ หนึ่งเจ็ดสี่ ส่วนสองตัวล่าง มีสองหก สองเจ็ด ห้าสี่ ห้าหก ต่อไปเรามาดูแนวทางของอาจารย์สิงห์กันนะคะ งวดนี้ให้เด่นเจ็ดหกบนล่าง ชุดสามตัว มีเก้าหกสาม เก้าหกเจ็ด เก้าเจ็ดสี่ ชุดสองตัวมีหกสาม หกเจ็ด เจ็ดสี่ สองหก สามเจ็ด หกสี่ เก้าหก ต่อไปเรามาดูแนวทางของอาจารย์ช้างกันนะคะ งวดนี้ให้สามเด่น เด่นรองมีแปดกับเจ็ด ชุดสามตัวที่เด่น สามแปดเจ็ด สามเจ็ดสี่ แปดเจ็ดศูนย์ แปดสามหนึ่ง แปดสี่เจ็ด สามสองแปด สามสี่สอง เจ็ดสามเก้า เจ็ดสองแปด เจ็ดห้าสี่ ชุดสองตัวที่น่าเสี่ยงมีสามหนึ่ง สามสอง แปดหนึ่ง แปดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง สามเจ็ด สามแปด แปดหก แปดเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดเก้า ระวังเลขเบิ้ลที่อาจจะมานะคะ คือ สามสาม แปดแปด และก็เจ็ดเจ็ด และก็แนวทางของหนุ่มวัยทองกันนะคะ งวดนี้ให้ศูนย์เด่นบน ชุดสามตัวมีเจ็ดเก้าศูนย์ สามสองศูนย์ ชุดสองตัวมีสองศูนย์ เก้าศูนย์ เด่นล่างให้ห้า ชุดสองตัวมีห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า ส่วนทางด้านแนวทางของนางพยาคนป่าให้เด่นสามกับหก ชุดสองตัวมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด สามเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า ต่อไปเรามาดูแนวทางของมาตามสัญญากันนะคะ งวดนี้ให้ท้ายรางวัลที่หนึ่งให้เด่นสาม ชุดสองตัวมีศูนย์สาม สี่สาม หกสาม ชุดสามตัว สองศูนย์สาม แปดสี่สาม เจ็ดหกสาม ส่วนเลขท้ายสองตัวให้เด่นห้า ชุดสองตัวมีห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า ต่อไปเรามาดูแนวทางของฟ้าลิขิตกันนะคะ งวดนี้ให้บนเด่นสามเหมือนกันนะคะ ชุดสามตัวมีแปดสี่สามชุดสองตัวมีหนึ่งสามกับสี่สาม ส่วนเด่นล่างให้ศูนย์ ชุดสองตัวศูนย์สองกับศูนย์เจ็ด ต่อมาเรามาดูหวยดังคำชะโนดกันนะคะ มีหนึ่งสองกับสองแปด ต่อไปเราไปส่องทะเบียนรถที่นายกไปประชุมครม.สัญจร ที่ระยองกันนะคะ ทะเบียนรถคือกไก่ลอลิงเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ค่ะ ต่อไปเราไปดูแนวทางของอาจารย์เสือน้อยนะคะ งวดนี้ให้เด่นเจ็ด ชุดสามตัวมีห้าหกเจ็ด หกเจ็ดสอง ชุดสองตัว มีเจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก ต่อไปเรามาดูแนวทางของควายนำโชคกันบ้างนะคะ งวดนี้ให้บนล่าง สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด และก็มาดูแนวทางการคำนวณสูตรใหม่ของ @ใบเขียวกันนะคะ งวดนี้ให้ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่ง ส่วนแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ ให้เด่นบน หก กับ แปด ชุดสองตัว มี ศูนย์หก ศูนย์แปด สองหก สองแปด สามหก สามแปด ห้าหก ห้าแปด ชุดสามตัวให้ เจ็ดศูนย์หก กับ แปดศูนย์หก เด่นล่างให้ สาม กับ เจ็ด ชุดสองตัว มี สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด ต่อไปเรามาดูแนวทางของหนุ่มตาคลีกันบ้างนะคะ วิ่งบนให้ แปด มาค่ะ ส่วนชุดฟันธงให้ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดเก้าแปด แปดเก้าเจ็ด แปดเจ็ดเก้า เก้าแปดเจ็ด เก้าเจ็ดแปด และชุดเบิ้ลมี แปดแปดหก แปดแปดเก้า ห้าห้าแปด เจ็ดเจ็ดแปด ส่วนชุดรอง ให้ ห้าแปดหก เจ็ดห้าแปด เจ็ดแปดหก สำหรับข้อมูลทั้งหมดนี้เรานำมาเผยแพร่เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ และต้องขอขอบคุณทุกๆอาจารย์ที่ได้ให้ข้อมูลมา ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ให้การรับชม แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ